นาทีครับในรอบแรกเต็มที่เลยครับ
โอเค
ผมจะจับเวลานี่ผมเปิด
อันนี้หมดไปแล้วสามนาที
โทรศัพท์จับจับใช่ แล้วก็ถ้าเกิดว่าในบางช่วงถ้าใกล้เวลาแล้วเดี๋ยวผมจะเข้าแทรกแซงและกระชับอำนาจเวลาเอง
ได้ค่ะเรา
ถ้าคุณช่อไม่หยุดเราจะ
ดิฉันจะโดนปิดด่านร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมคะตอนนี้อ่ะเราเข้าเรื่องเลยนะคะดิฉันคิดว่าเราเริ่มกันที่คำสำคัญที่สุดของวันนี้คือคำว่าเอกราช
<laughs> ครับ
เอกราชที่ไม่ใช่รอเรืออสระอาชอช้างแบบที่เราคุ้นเคยแต่เป็นราษฎร
อืม
เอ๊ะงานนี้ประดิษฐ์คำนี้ขึ้นมาเองหรือไม่
ครับ
ก็ต้องบอกว่าไม่นะคะคำว่าเอกราชเนี่ยจริงๆมันอยู่ใกล้ตัวทุกท่านมากกว่าที่คิดมากเพียงแต่ว่ามันมันใกล้ตัวในอดีตในปัจจุบันไม่ใกล้ตัวแล้วนะคะเอกราชแบบสะกดด้วยดอชดารอเรือกรันเนี่ยคือราษฎรเนี่ยเป็นคำที่ปรากฏอยู่ในเพลงชาติไทยเวอร์ชันแรกเอกราชคือเจดีย์ที่เราบูชาประโยคนี้นะคะเป็นเป็นวรรคที่เป็นวรรคท้ายๆของเพลงชาติไทยเวอร์ชั่นสองสี่เจ็ดห้าเวอร์ชันแรกของที่เราประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยอันนี้เวอร์ชันสามนะคะแต่ว่าเวอร์ชันแรกเนี่ยคำว่าเอกราชคือเจดีย์ที่เราบูชาเป็นราษฎรนี้ความหมายของเอกราชที่เป็นราษฎรคืออะไรดิฉันยกอันนี้ขึ้นมาเพราะว่ามันจะเป็นคอนเซ็ปต์ตั้งต้นที่ทำให้เราเข้าใจได้ว่าเราสามารถรักชาติแบบมีสติได้
ครับ
เราสามารถรักชาติแบบที่เจริญก้าวหน้าทัดเทียมอารยประเทศโดยไม่ตกอยู่ในวาทกรรมหลงชาติหรือคลั่งชาติได้นะคะเอกราชเนี่ยอาจารย์ปรีดีเคยให้ความหมายจริงๆเคยให้ความหมายเกี่ยวกับความชาตินิยมเอาไว้นะคะว่ามันจะมีสิ่งที่แข่งขันกันอยู่จริงๆไม่แน่ใจว่าแข่งระหว่างจอมพลป.กับอาจารย์ปรีดีเองหรือเปล่านะคะก็คือ
ครับ อืม อ่าครับ
national เอ่อเรียกว่าอะไร ethnic nationalism กับ civic nationalism
ครับ
นะคะ civic nationalism คือแปลเป็นไทยว่าเป็นชาตินิยมที่ผูกกับพลเมืองแล้วกันดิฉันไม่สามารถหาคำที่สละสลวยได้นะคะ civic คือความเป็นพลเมือง nationalism แบบ civic เป็นแบบไหนคือเป็นชาตินิยมที่ผูกติดความรักชาติและปกป้องผลประโยชน์ชาติบนฐานของความเป็นพลเมืองร่วมกันถ้าเราพูดแบบเด็ก Gen Gen Y Gen Z ต้องบอกว่าอยู่บนความหลากหลายอ่าจริงๆชาติที่ใกล้เคียงกับ civic nationalism มากๆเนี่ยใกล้ๆเราเลยคือสิงคโปร์นะคะ
ครับ
สิงคโปร์เนี่ยผูกติดความรักชาติหรือ patriotism หรือ nationalism ของเขาเข้ากับค่านิยมสากลนั่นคือการเคารพในความแตกต่างหลากหลายไม่ว่าคุณจะเป็นคนเชื้อชาติภาษาใดคุณเข้ามาเป็นพลเมือง civilians ของสิงคโปร์เราจะมาพัฒนาชาตินี้ให้เจริญก้าวหน้าด้วยกันนะคะในขณะเดียวกัน ethnic nationalism อันนี้สะท้อนชัดเจนมากในเวอร์ชั่นที่สามของเพลงชาติไทยประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยคือผูกติดความเป็นไทยเข้ากับความเป็นเชื้อชาติไทยดิฉันไม่กล้าพูดต่อเลยนะเพราะอาจารย์ชาญวิทย์ได้มาฟังดิฉันพูดอยู่ดิฉันกลัวพูดผิดแล้วอาจารย์จะเอาชอล์กปาขึ้นมานะคะ เกรงค่ะเราจะไม่มองไปทางนี้นะคะเราจะมองไปทางอื่นนะคะ
อาจารย์ ไม่เป็นไรครับอาจารย์ใจกว้าง
อาจารย์อันนี้เหมือนกับสอบปากเปล่าอยู่นะคะก็กลับมาที่เรื่องของชาตินิยมที่ผูกติดกับความเป็นพลเมืองและผูกติดกับความเป็นเชื้อชาตินะคะ
ครับ ครับ อืม
เราเนี่ย ควรจะต้องเข้าใจได้ในทันทีใช่ไหมคะว่าชาตินิยมที่คนในเจนนี้แสวงหาเนี่ยเราก็เชื่อว่ามันไม่ได้ผูกติดกับความเป็นเชื้อชาติแต่เราผูกติดกับความเป็นพลเมืองและหน้าที่พลเมืองที่สอดคล้องกับระบบประชาธิปไตยและหลักสิทธิมนุษยชนสากลนะคะ
อืม อืม ครับ
ดิฉันอยากพูดถึงอีกเรื่องหนึ่งที่ต่อต่อเนื่องสอดคล้องกันไปเอกกลับมาที่เอกราชเพราะฉะนั้นเอกราษฎรที่หมายถึงในเพลงชาติและในชื่องานวันนี้เนี่ย นัยยะของมันจึงเป็นคำที่ผูกติดความรักชาติเข้ากับความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของราษฎรในแง่ของ civic nationalism อย่างชัดเจน
อืม
คือความเป็นพลเมืองที่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันภายใต้ชาติจริงๆต้องเรียกว่าชาติสยามเพราะว่าชาติไทยเนี่ยเป็นสายจอมพลป.
ครับ อืม อ่า
นั่นก็คือ ethnic nationalism เชื้อชาติไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยใช่ไหมคะจริงๆเราก็ต้องบอกว่า
อืม
อันนี้คือเอกราชนี่ต้องไม่ใช่เอกราชไทยนะ
ครับ
ควรจะเป็นเอกราชสยามมันถึงจะสอดคล้องต้องกันจากจากต้นจนจบนะคะทีนี้ต่อเนื่องมามีอีกหนึ่งความหมายหนึ่งคำที่ดิฉันอยากให้ทุกคนเข้าใจนะคะบทความของอาจารย์ปรีดีที่ชื่อว่าชาติยังคงมีอยู่อยากให้ทุกท่านไปอ่านกันมากๆสถาบันปรีดีเอามาลงแล้วนะคะดิฉันก็
อืม อืม
search จากสถาบันปรีดีนั่นเองเพราะว่าบทความต้นฉบับเนี่ย เป็นนิตยสารเพื่อนไทยฉบับปี สองพันห้าร้อยสิบหกนะคะตัวหนังสือก็เก่าแก่มากแล้วแต่ว่าขอบคุณสถาบันปรีดีที่เอาบทความมาลงให้อ่านกันนะคะในบทความเนี่ยพูดถึง
ครับ
ลัทธิมาร์กซิสและความเชื่อเรื่องกรรมาชีพไม่มีไม่มีประเทศไม่มีปิตุภูมินะคะซึ่งเดี๋ยวมันจะยาวดิฉันขอตัดเอาส่วนที่ดิฉันสนใจมานั่นก็คือ อาจารย์ปรีดีเนี่ยพยายามที่จะโต้เถียง argue ว่า ชาติยังมีอยู่นะมันไม่ใช่ว่าไร้ชาติซะทีเดียวแต่เป็นความเป็นชาติในแบบใด ความเป็นชาตินี้ผูกติดกับคำว่าเอกราชค่ะความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของประชาชนในชาติเป็นความรู้สึกที่เราต้องทำให้มีขึ้นและจำเป็นต้องมีอยู่เพราะมันคือความรู้สึกว่า อีคืออีโก้หรือตัวเราเองเนี่ยจะไม่สูงกว่าส่วนรวม นี่คือความความเป็นเอกราชน้ำหนึ่งใจเดียวกันเพื่อผลประโยชน์ของส่วนรวมนะคะก็คือ egoism versus altruism ส่วนตัวกับส่วนรวมชาติในความหมายของความเป็นส่วนรวมของพวกเราที่รวมกันเป็นเอกราษฎรเนี่ยจะต้องเหนือกว่านั่นคือความเป็นประชาชาติในความหมายของอาจารย์ปรีดี เมื่อพูดมาถึงตรงนี้แล้วแล้วเรากลับมาเลยค่ะหักเลี้ยวนะคะทฤษฎีมากไปเดี๋ยวท่านจะเบื่อกันนะคะหักเลี้ยวเลยค่ะ เรากลับมาพิจารณาสิคะว่าในวันนี้ความรักชาติ และความรักในเอกราชของประเทศไทย รักแบบใด รักแบบใด ยกตัวอย่างที่ใกล้ตัวที่สุดในวันนี้ถ้าท่านฟังข่าว ท่านจะเห็นคนรักชาติเยอะมากเลยนะคะ
อืม
พรรครวมไทยสร้างชาติ โอ้ชื่อเขาก็ดูรักชาติแล้วนะ รวมไทยสร้างชาติ
ชื่อพรรคการเมืองต้องมีคำเหล่านี้อยู่
ชื่อคือชื่อแบบ
อืม
แบบจอมพลปมากเวอร์อ่ะเหมือนกับคุณวิจิตรมาตาแบบแต่งตั้งให้อ่ะชื่อพรรคเนี้ยนะ
ครับ ครับ เสรีรวมไทยอ่า
เออเสรีคุณพาฉันออกนอกเรื่องสิฉันหมดเวลานะคะพรรครวมไทยสร้างชาติเขาบอกว่า เขาเนี่ยอยู่ร่วมรัฐบาลต่อไปแม้ว่าคุณพีรพันธ์จะประกาศไปแล้วว่าให้นายกลาออกก่อนเป็นเงื่อนไข
อืม
แต่สุดท้ายแล้วก็ไปถ่ายรูปกันที่โรสวูด
ครับ
เขาบอกว่าอะไร คุณเป็นนักข่าวคุณต้องทราบ เขาบอกว่า เราต้องมีความรักชาติปกป้องผลประโยชน์ชาติพากันประคับประคองไปก่อน
อืม อ่า รัฐบาลต้องไปต่อ
ไม่งั้นเดี๋ยวเข้าทางฮุนเซน
ครับ
รักชาติมาก ใช้คำศัพท์ปิยบุตร ใช้ว่ารักชาติจนน้ำลายไหล คือคิดว่าประชาชนไม่รู้ใช่ไหมว่าจริง
ครับ
ๆ แล้วคือเรื่องเก้าอี้รัฐมนตรีแต่เวลาอ้างอ้างว่าอะไรคะรักชาติ
อืม
จะเห็นได้ชัดว่าไอ concept ที่เราพูดกันเมื่อกี้ว่า รักชาติแปลว่า ชาติคือส่วนรวมต้องมาก่อนส่วนตัว
อืม
มันกลับหัวกลับหางหมดเลยนะคะ
อืม
วันนี้คนที่อ้างวาทกรรมรักชาติ จริง ๆพรรคอื่นก็เช่นเดียวกันนะคะ พวกที่บอกว่ารักชาติในความเป็นจริง ใช้เมื่อต้องการได้ผลประโยชน์ส่วนตัว จากทรัพยากรของชาติ
อืม
แต่พูดตรงๆไม่ได้ค่ะ พูดตรงๆเดี๋ยวไวรัลนะคะ
อืม
ก็คือต้องบอกว่า รักชาติทำเพื่อชาติ
เหมือนประโยชน์ส่วนรวมได้และประโยชน์ส่วนตัวได้พร้อมกัน
อ่า win-win
อืม
win-win situation ซึ่งเกิดขึ้นจริงหรือไม่ win-win situation ไหม การที่รัฐบาลนี้ไปต่อ แล้วพวกท่านเหล่านี้ที่รักชาติจนน้ำลายไหลได้เป็นรัฐมนตรี ตกลงคนที่ได้ประโยชน์ คือประเทศชาติและพวกเขาได้ประโยชน์ทั้งคู่ หรือใครได้ประโยชน์กันแน่ ถ้าดิฉันจะมานั่งเจรไนว่ายุบสภาจะดีกว่าอย่างไร นายกไปต่อชาติเสียประโยชน์อย่างไร
อืม
เดี๋ยวออกนอกเรื่องนะคะทุกท่านก็ไปหาอ่านหรือว่าฟังหรือฟังกันได้อยู่แล้วนะคะ
ครับ เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมาอืม
แต่ดิฉันคิดว่ากลับมาที่วันนี้เนี่ยดิฉันคิดว่าเราต้องระมัดระวังอย่างดีและค่อยๆ ตอกย้ำแบบอาจารย์ปรีดีพูดค่ะ รักชาติไม่ใช่เรื่องผิด ความรักในชาติและต้องการปกป้องเอกราช คือความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของราษฎรไทย เพื่อปกป้องผลประโยชน์ส่วนรวม เป็นเรื่องที่สวยงามและเราไม่ต้องอาย ที่เราจะเป็นคนรักชาติ จงรักภักดีต่อชาติและปรารถนาที่จะปกป้องเอกราษฎรของไทย แต่จงพึงรำลึกไว้อยู่เสมอว่า ความเป็นชาติของเราไม่ควรจะผูกติดกับเอธนิกหรือเชื้อชาติ วันนี้ไม่ต้องนั่งพูดกันในที่นี้รู้ดีอยู่แล้วว่า ประเทศไทยของเรานี้ แบ่งออกเป็นหลายสิบเชื้อชาติศาสนาความเชื่อมากมายขนาดไหน
ครับ
รวมไปถึงความเชื่อทางอุดมการณ์ทางการเมืองด้วย แต่เราสามารถรวมกันเป็นเอกราษฎร เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของประชาชนไทยได้ เอกราชสามประการที่คณะราษฎรต้องปกป้องปกปักพิทักษ์ไว้ เอกราชทางการศาล เอกราชทางเศรษฐกิจ และเอกราชทางการเมือง